หลังการประชุมเฟด สิบแปด กันยาเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นโลกมีโอกาสจะอยู่ที่แถวๆ all time high และวันนั้นเนี่ยจะชวนขายทำกำไรหุ้นเติบโต ลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นโลกกัน ครับผมวันนี้นะครับช่วง Fund Talk Contrarian Style Investment นะคุยสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเราปรับตัวยังไงกันดี กับเงินบาทที่แข็งแล้วก็กระทบการลงทุนต่างประเทศนะล่าสุดเนี่ยคุณอรนุชบอกซื้อ เอ็ม ยู Bond ไปขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับก็อัปเดตแผนลงทุนจากวันนี้จนถึงเลือกตั้งสหรัฐแบ่งเป็นสองประเด็นสำหรับวันนี้นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องบาทแข็งเลยนะครับนักเศรษฐศาสตร์นะในบ้านเรานะโดยรวมนะครับข้อมูลจาก Bloomberg เนี่ยมีสิบสี่เจ้านะ คาดการเงินบาทปีนี้อยู่ สามสิบห้าจุดห้า ในสิ้นปี แต่ที่ราคาวันนี้อยู่ประมาณ สามสิบสี่จุดสอง ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์กันดูนะ การแข็งค่าของเงินบาทถ้าเรานับช่วง ตั้งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้แข็งคนเดียวแข็งกันหมดเลยอินโดมาเลฟิลิปปินส์โดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยแข็งกันค่อนข้างเยอะ across the board นะครับก็ มาจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านะ น่าจะได้เห็นนะนักวิเคราะห์เนี่ยปรับเป้าหมายเงินบาทตามเงินบาทที่แข็งค่ากันนะจะสังเกตว่าพอเงินบาทอ่อนเนี่ยก็นักวิเคราะห์ก็ปรับอ่อนใช่ไหมเงินบาทแข็งนักวิเคราะห์ก็ปรับแข็งเพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นการปรับปรับประมาณการของนักวิเคราะห์เกิดขึ้นต่อจากนี้กองทุนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทแข็งนะจริงๆอันเนี้ยผมไปหยิบสไลด์มาจากสไลด์ที่ทีม เอ่อ investment specialist ของคุณหยงเนี่ยนะครับอัปเดตให้กับ financial advisor ที่ปัจจุบัน Finnomena เนี่ยเรามี advisor อยู่ สองถึงสาม พันชีวิตเลยนะก็จะได้รับการ brief สิ่งนี้เนาะกองทุนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือมีกองทุนที่เป็นสกุลอเมริกาโดยตรงแล้วก็ไม่ได้ hedge ค่าเงินอย่าง ยู โอ บี เอส ซี Mega เท็น เอ ไอ เค ที Energy เค เอฟ ซี ซี เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม ยู Bond ยู จี เอฟ เอ็กซ์ เอ็น ตรงเนี้ยได้รับผลกระทบของเงินบาทแข็งเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าพอบาทแข็ง เอ็น เอ วี ตีมาเป็นบาทก็กระทบส่วนกองที่ได้รับผลกระทบไม่เยอะนะคือกองทุนที่ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินแต่ลงทุนในเอเชียทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าเงินเอเชียต่างๆเนี่ย ก็แข็งด้วยเพราะฉะนั้นมันแข็งไปด้วยกันมันก็เลยไม่ได้รับผลกระทบนะครับส่วนกองทุนทองคำเนี่ยผลกระทบน้อยสุดเพราะว่าเงินบาทเนี่ย แข็งค่าแต่ว่าทองคำก็ขึ้นมาหักล้างกันพอดีถ้าเราไปดูกันเนี่ยว่าเอ๊ะแล้วกองทุนป้องกันความเสี่ยงหรือไม่ป้องกันความเสี่ยงดีนะครับวันนี้นะครับอันเนี้ยอาจจะดูยากนิดนึงเขาเรียกว่า ยู เอส ไทยบาท Asset Swap Premium แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆต้นทุนการป้องกันความเสี่ยง ค่าเงินดอลลาร์บาทอะกลมๆเนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปัจจุบันนะหมายความว่าถ้าเราเลือกกองทุนที่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยก็จะโดนเนี่ยประมาณเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่เดี๋ยวถ้าเฟดลดดอกเบี้ยนะแต่แบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยต้นทุนตรงนี้ก็จะถูกลงประมาณสลึงนึงก็อาจจะเหลือสัก สองจุด ห้า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แปลว่าต้นทุนป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ยระยะสั้นของต่างของสองประเทศนั่นเอง เราไปดูกันนะค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นครึ่งเปอร์เซ็นต์หลังจากทดสอบจุดต่ำสุดเมื่อปลายปีที่แล้วนะทีมงาน Finnomena เนี่ยก็นั่งวิเคราะห์เรื่องนี้นะการวิเคราะห์ค่าเงินเนี่ยมันทำได้ยากจริงๆแต่ก็เราก็วิเคราะห์ออกมาเป็นข้อสรุปว่าเอ๊ะมันมีแนวโน้มเหมือนกันนะที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะแข็งค่าขึ้นต่อนะครับจากหลายสาเหตุนะหนึ่งเราคิดว่าอเมริกาไม่ได้กำลังจะเป็นเศรษฐกิจถดถอย สองดอกเบี้ยที่คิดว่าจะลงเยอะๆผมว่าน่าจะลงได้แค่ครั้งละหนึ่งสลึงนะครับสามนะครับยุโรปก็มีโอกาสที่จะทำการลดดอกเบี้ยด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็อ่อนค่ามาแล้วประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆคิดว่าน่าจะเข้าสู่เลขของดอลลาร์ที่แข็งค่าได้ระดับหนึ่งหลังจากนี้นะครับส่วนค่าเงินบาทเนี่ยจะดูดีขึ้นนะกองทุนที่ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยเพราะว่าถ้าเดี๋ยว เอ็น เอ วี หนึ่งวันประกาศตรงเนี้ยจะ rebound กลับขึ้นมาได้ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเพราะว่าบาทเช่นเดียวกันนะมาทดสอบ สามสิบสี่ แล้วก็ rebound ขึ้นมาตอนนี้เป็น สามสิบสี่จุดห้า นะครับก็คิดว่าน่าจะได้เห็นภาพของเงินบาทเนี่ยอยู่ในเลขที่อ่อนค่าจากจุดนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะอ่อนค่าเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยถ้าได้ฟัง speech นะก็คือตัว Digital Wallet ยังอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการปล่อยล็อตแรกออกมาแล้วด้วยให้กับกลุ่มกลุ่มเปราะบางนะครับแสนกว่าล้านบาทเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเริ่มปล่อยออกมาแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีส่งผลต่อเรื่องค่าเงินได้เช่นกันนะครับสรุปนะก็เหตุที่บาทแข็งก็คือแข็งตามภูมิภาคด้วยความไม่แน่นอนทางการเมืองลดลงค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่านะครับแต่คำแนะนำคือยังแนะนำกองทุนที่เรา call ไว้นะครับรวมถึง เอ็ม ยู Bond ด้วยนะครับก็ถือไว้ก่อนเพราะคิดว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยแค่หนึ่งครั้งเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยมีโอกาส rebound ในระยะข้างหน้านะครับต่อไปนะครับเป็นประเด็นถัดไปแผนการลงทุนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนจากวันนี้จนถึงเลือกตั้งสหรัฐนะครับก็เหมือนเดิมนะผมก็กำหนดมุมมองชัดเจนถูกผิดเดี๋ยวได้ทราบกันนะครับผมกำหนดมาเป็นอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดเลยนะครับยี่สิบแปดสิงหาผมคิดว่าจะออกมาบวกงบจะออกมาดีตามคาดนะครับเหมือนอย่าง ที เอส เอ็ม ซี เอ เอ็ม ดี ที่ได้ทำไว้หกกันยายนเนี่ยที่ครับไฮไลท์สีม่วงไว้เลยนี่คือ mother of all factor นะคือเป็นแม่ของปัจจัยทั้งหมดเลยการว่างงานครับตัวเนี้ยถูกผิดจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับผมมองว่าการว่างงานจะไม่เกิน สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดเนี่ยมองไม่ recession มันมองเป็นปัจจัยบวกดังนั้นพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเฟดเนี่ยจะออกมาลดดอกเบี้ยเพียงสลึงเดียวและมองเศรษฐกิจไม่ถดถอยนะครับหลังการประชุมเฟดสิบแปดกันยาเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นโลกมีโอกาสจะอยู่ที่แถวๆ all time high และวันนั้นเนี่ยจะชวนขายทำกำไรหุ้นเติบโตลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นโลกกันเพราะเชื่อว่าในช่วงตุลาคมเนี่ย ก่อนหน้านี้เรามี Harris เอ่อมี Trump Trade ใช่ไหมผมคิดว่าเดี๋ยว Harris Trade จะมานะครับผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยกามาลาแฮร์ริสมีโอกาสชนะสูงเนาะดังนั้นคนก็จะเริ่มกังวลว่าถ้าคุณแฮร์ริสมาจริงๆก็มีหลายนโยบายที่ไม่ได้เป็นมิตรต่อตลาดทุนเนาะเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะมากังวลกันว่าโอ้ขึ้นภาษีจากยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบแปดปีหน้าเนี่ย earning อเมริกากระทบเต็มๆอะไรแบบนี้นะครับน่าจะมีการปรับฐานนะครับส่วนพอเลือกตั้งสหรัฐวันที่ห้าพฤศจิกาถ้าคือแฮร์ริสผมคิดว่าชนะนะให้เรารอก่อนนะถ้ายังไม่มีการปรับฐานเกิดขึ้นจริงในช่วงตุลาแต่ให้กลับเข้าซื้อเลยถ้าช่วงตุลาเนี่ยมีการปรับฐานอย่างมีนัยสำคัญอันนี้ก็คือการ visualize มุมมองของ Contrarian ออกมาเป็นฉากๆจากตรงนี้เลยแล้วก็บอกเลยตรงๆนะครับว่าจุดสำคัญคือไฮไลท์สีม่วงซึ่งมันก็ทำการคาดการณ์เต็มที่แล้วแหละแต่เราก็ไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะออกมาไม่เกิน สี่จุดสาม จริงไหมแต่ผมมองว่าเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดลึกๆเลยนะครับของกลยุทธ์นะที่พูดกันวันนี้เวลาวันนี้ในรายการอาจจะไม่พอเย็นนี้นะนักลงทุนที่ลงทุนในแพลตฟอร์ม Finnomena ใครยังไม่ได้เป็นนักลงทุนนะเปิดบัญชีเดี๋ยวนี้ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับยังไม่ต้องลงทุนก็ได้เปิดบัญชีเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับก็ Black Monday จบแล้วมองไปข้างหน้าหาโอกาสในตลาดขึ้นรอบใหม่นะครับก็ผมกับคุณแบงก์ก็จะมาคุยกันในแง่กลยุทธ์ของทั้ง Trend Follower แล้วก็ Contrarian Investor กันแบบเชิงลึกแล้วก็ คิว แอนด์ เอ ให้กับนักลงทุนบนแพลตฟอร์ม Finnomena กันอย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับ Contrarian Call นะครับในปัจจุบันก็ Strong Buy ยังอยู่ที่กลุ่ม Tech นะ Megatrend เอ ไอ B Innotech แล้วก็ Dao Korea อี คิว นะครับ Dao Korea อี คิว เนี่ยถ้าเกิดได้ลงทุนช่วงแถวๆ Black Monday นี่บวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าเรามีการปรับพอร์ตเข้าไปใน Fund Talk Contrarian Portfolio ในก่อนหน้านี้สำหรับ call ที่เรา call ไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนตอนนี้ก็กลับมาเป็นบวกแล้วเล็กน้อยนะครับ เอ็ม ยู Bond เนี่ยลบอยู่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นับจากวันที่ call นะครับแต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้านับจากจุดสูงสุดเนี่ยก็คือลบได้สูงสุดเนี่ยประมาณสักแถวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่า call ต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมาดูดีขึ้น B Innotech บวก สามจุดห้า Megatrend เอ ไอ บวก หนึ่งจุดหก ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับขณะที่ Fund Talk Contrarian Portfolio เนี่ยบวกไปประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เปิดคำแนะนำการลงทุนมานะครับทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ Fund Talk Contrarian นะครับ Ahead of the Game นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน